และชวนติดตามสวัสดี เอฟ ซี ทุกคน ขอบคุณมากๆที่คอยติดตามและสนับสนุนกันมาตลอดนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ไปที่เข้มข้นกว่าเดิม พร้อมแล้วไปฟังเรื่องสยองแบบบ้านกันเลย นิยายสยองขวัญชนบท เงาที่ท้ายทุ่ง ปลอดภัยตามมาตรฐาน YouTube ลมยามค่ำพัดผ่านทุ่งนาด้านท้ายหมู่บ้าน จนเกิดเสียงคล้ายคนเดินผ่านต้นข้าว แต่ทุกคนรู้ดีว่าแถวนั้นไม่มีใครกล้าไปหลังพระอาทิตย์ตก เพราะชาวบ้านเล่าต่อชาวกันว่า มีเงาเดิน ปรากฏอยู่เสมอ ป้าสมโพธิแม่ค้าข้าวแกงประจำหมู่บ้าน เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้ วันนั้น เออเธอปั่นจักรยานกลับบ้านดึก เพราะต้องทำกับข้าวเตรียมขายวันรุ่งขึ้น ระหว่างทางไฟฉายที่ติดจักรยานกลับกระพริบดับ เป็นช่วงเชิงเมื่อมาถึงทางโค้งก่อนเข้าสู่ทุ่งป้าสมโพธิเห็นเหมือนมีคนยืนอยู่ไกลกักลักลักษณะเป็นเงาสูงอยู่ริมคันนา เธอคิดว่าเป็นใครในหมู่บ้านเดินกลับบ้านเช่นกัน จึงปั่นจักรยานเฉียดเข้าไปใกล้พร้อมเอทัก ดึกป่านนี้มายืนทำอะไรล่ะลูก เงานั้นไม่ขยับไม่ตอบ ไม่แม้แต่หันมามองแต่เหมือนค่อยใช้สูงขึ้น สูงขึ้น เหมือนกำลังเหยียดตัวตามลมป้า สมโพเริ่มรู้สึกแปลกเลย รีบก้มหน้าเร่งปั่นไปข้างหน้า แต่ยิ่งปั่นเธอกลับได้ยินเสียงฝีเท้าเบาตามมาติดจีอยู่ด้านหลัง ทั้งที่เป็นพื้นดินนุ่มของคันนา ซึ่งปกติไม่มีเสียงให้ได้ยิน เธอกลืนน้ำลายฝืนหันไปมองแวบหนึ่ง เงาร่างนั้นยืนอยู่ตรงทางด้านหลัง ห่างออกไปแค่ไม่กี่ก้าว ทั้งที่เมื่อครู่ยังอยู่ไกลเป็นร้อยเมตร ป้าสมพรีบปั่นสุดแรงจนถึงหัวโค้งของหมู่บ้าน ที่ซึ่งมีไฟถนนติดอยู่ตลอด พอเข้าสู่เขตแสงสว่าง เธอรู้สึกเหมือนเสียงฝีเท้านั้นหยุดลงทันที แต่ก่อนจะเข้าบ้านป้าสมพรหันไปมองทุ่งนาครั้งสุดท้าย เธอเห็นเงาร่างนั้นยืนอยู่ริมเงาของไฟสนวัวไม่กล้าเข้าใกล้ แต่ยังมองมาทางเธออย่างนิ่งเฉย วันต่อมาชาวบ้านคนอื่นเริ่มพูดกันว่า ตอนนี้เงาที่ท้ายทุ่งจะออกมาใกล้หมู่บ้านมากขึ้นกว่าเดิม บางคืนได้ยินเสียงฝีเท้าเดินเลียบคันนาบางครั้ง เห็นเงาเหมือนคนยืนอยู่ตรงถนนที่ไม่มีบ้านคนอยู่สองข้างทาง ทุกคนต่างสงสัยว่าเงานั้นคืออะไร เป็นคน สัตว์ หรือเป็นเพียงภาพลวงตาจากลมพัดต้นข้าว มีเพียงป้าสมโพเท่านั้นที่รู้ว่ามันไม่ใช่ สิ่งที่ควรอยู่ในทุ่งนานั้นตั้งแต่แล้ว จากคันนา หลังจากคืนที่ป้าสมโพเจอเงาประหลาด ทุกอย่างในหมู่บ้านก็เริ่มเปลี่ยนไป แบบที่ใครๆพูดกันว่ามันไม่ธรรมดาแล้วจริงๆ หลายคืนถัดมาหมู่บ้านเงียบผิดปกติหมาแทบทุกบ้านไม่เห่า แต่กลับนั่งมองไปทางทุ่งนาราวกับเห็นอะไรสักอย่างที่มนุษย์ไม่อาจเห็น คืนนั้นฝนโปรยลงเบาๆป้าสมพรปิดร้านเร็วกว่าปกติ เพราะใจยังคงหวาดหวั่นกับเหตุการณ์วันก่อน ตอนกำลังจะปิดประตูบ้านเธอได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากปลายซอย เป็นเสียง คล้ายคนเรียกชื่อเธอ ป้า สมพร เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ชัดเจน ชัดจนป้าสมพรต้องหยุดนิ่ง เธอตะโกนตอบกลับเบาๆ ใครเรียกฉันนะ ไม่มีเสียงตอบ มีแต่ลมพัดวูบผ่านเหมือนผ้าเอากลิ่นดินชื้นจากทุ่งนาเข้ามา ป้าสมโพคิดว่าอาจจะเป็นเด็กแถวบ้านแกล้งกัน จึงปิดประตูแล้วกำลังจะเดินเข้าครัว แต่จู่เสียงเดิมก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังจากนอกบ้านใกล้กว่าเดิมมาก ป้าสมโพออกมาหน่อย เธอเริ่มใจไม่ดี รีบเดินไปส่องผ่านช่องประตูเหล็กดัดที่หน้าบ้าน เธอเห็นเพียงความมืดและแสงไฟถนนสลคน ไม่มีคน ไม่มีเงา ป้าสมพรีปิดไฟบ้าน หวังจะทำเป็นว่าหลับให้มันผ่านไป แต่เธอไม่ทันได้ก้าวขึ้นบันได เสียงฝีเท้า กรอบ แกบ ดังขึ้นบนหน้าบ้าน เหมือนมีใครเดินผ่านเศษไม้หน้าเรา เธอรวบรวมความกล้าแง้มผ้าม่านดูอีกครั้ง และทันทีที่เธอมองออกไป มีเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ติดเราบ้านพอดี ไม่ขยับไม่พูด แต่เหมือนค่อยๆนะหันหน้ามาทางบ้านของเธออย่างเชื่องช้า ก่อนที่ป้าสมโพจะถอนหายใจเสียงของมันก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวเฮ้ยคราวนี้ไม่ได้เรียกชื่อแต่เป็นเสียงคล้ายพึมพำบางอย่างที่ฟังไม่ออก เหมือนเสียงลมหายใจปะปนกับเสียงลมในทุ่งป้าสมพลถอยหลังจับอกตัวเองแน่น และรีบหยิบโทรศัพท์จะโทรหาหลานชาย แต่ก่อนจะกดโทรเสียงฝีเท้าก็หายไปเฉยๆราวกับเจ้าของเสียงนั้นสลายไปในความมืด เธอเปิดประตูออกไปดูตอนใกล้ตีสอง เพราะทนความสงสัยไม่หายและที่พื้นริมเรา เธอเห็นรอยเท้าเล็กฝังในดินเปียก จากฝนเป็นรอยเดียวที่ไม่เหมือนของคนในหมู่บ้าน เพราะปลายเท้ายาวผิดรูป เหมือนคนเดินลากปลายเท้าไปกับพื้นเป้าซะมเพราะสั้นไปทั้งตัว ล็อกบ้านแน่นหนา และนั่งเฝ้าจนสว่างเช้าวันถัดมา เธอไปฟังพระที่วัดประจำหมู่บ้านเพื่อจะสบายใจขึ้น แต่ก่อนกลับพระชลารูปหนึ่งเดินเข้ามาถามด้วยน้ำเสียงแผ่เมื่อคืนได้ยินเสียงเรียกหรือเปล่าลูก ป้าสมโพรชะงักทันทีเธอถามกลับว่าท่านรู้ได้อย่างไรหลวงตาตอบเพียงว่า มันเริ่มเรียกคนในหมู่บ้านแล้ว บางทีอาจจะมีเรื่องที่ยังไม่จบ จากหลวงตาถามถึงเสียงเรียก ป้าสมโพยิ่งรู้สึกไม่สบายใจ เธอคิดมาตลอดว่าตัวเองเป็นคนเดียวที่เจอเรื่องประหลาด แต่ดูเหมือนทั้งหมู่บ้านกำลังเจออะไรบางอย่างเหมือนกัน เพียงแค่ไม่มีใครบอกใคร คืนนั้น ป้าสมพรตัดสินใจไปข้างบ้านหลานชายชื่อก้อง ที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน เพราะไม่อยากอยู่บ้านคนเดียว แต่ทันทีที่เธอไปถึง หน้าบ้านก้องกลับตั้งโต๊ะบูชา มีเทียนจุดมีขันน้ำมนต์แถมก้องกำลังยืนมองออกไปนอกหน้าต่างแบบไม่ละสายตา ป้าสมพรีบถาม ก้องทำอะไรอยู่ลูก ก้องสะดุ้งหันมาเช้าและพูดเหมือนคนไม่ได้นอนมาหลายคืน เมื่อคืนผมได้ยินเสียงเรียกเหมือนกันครับป้า แต่ไม่ใช่เรียกชื่อป้าเรียกชื่อผมคำตอบนั้นทำให้บรรยากาศทั้งห้องเย็นวาบทันที ป้าสมพรีบเล่าเรื่องของตัวเองให้หลานฟัง พอฟังจบกองก็ถอนหายใจยาว ป้า จริงๆ หมู่บ้านเรามีเรื่องเล่าเก่าอยู่นะ แต่ผู้ใหญ่ไม่ค่อยให้พูดกัน ป้าสมโพรขมวดคิ้ว เรื่องอะไร ก้องเดินไปหยิบไฟฉาย แล้วชี้ไปทางท้ายทุ่งตรงจุดที่ป้าสมโพรเจอเงาประหลาด เมื่อหลายสิบปีก่อน มีคนหายในทุ่งตรงนั้นครับ ป้า หายแบบไม่พบแม้แต่รองเท้าสักคู่นานวันเข้า ชาวบ้านก็เริ่มเห็นเงาเดินวนตรงที่เดิม เหมือนกำลังหาอะไรบางอย่าง ป้าสมโพรเริ่มรู้สึกขนลุก ก้องพูดต่อเช้า เขาว่าคนที่หายไป เดินออกจากบ้านกลางดึก เพราะได้ยินเสียงเรียกของใครไม่รู้ เรียกซ้ำๆเหมือนอยากให้ตามไป พอเดินไปถึงคันนา เสียงนั้นก็หายไป พร้อมตัวเขาด้วย ป้าสมโพรกลืนน้ำลาย แล้วทำไมตอนนี้มันถึงกลับมาอีก ก้องส่ายหน้า ก็ไม่มีใครรู้ครับป้า แต่ช่วงนี้ชาวบ้านหลายคนก็ได้ยินเสียงเหมือนกัน บางคนได้ยินที่หน้าบ้าน บางคนได้ยินหลังครัว แต่พอเปิดประตูออกไปก็ไม่เจออะไรเลย ทั้งสองยังคุยกันไม่ทันจบลมจากทุ่งนาก็พัดแรงแบบผิดสังเกต แรงจนหน้าต่างสั่นเสียงบางอย่างดังแว่วเข้ามาในบ้านคล้ายเสียงลมหายใจประหลาดแผ่วลีแต่เน้นจังหวะเหมือนคนอยู่ใกล้มาก ป้าสมพลกับกองนิ่งกันทั้งคู่ เสียงนั้นค่อยแปลเป็นเสียงเรียก ชา ยาว ก้อง ทั้งสองมองตากันแบบไม่ต้องพูดอะไร ก้องรีบวิ่งไปปิดไฟทั้งบ้าน ป้าสมโพจับแขนหลานแน่นจนมือสั่นเสียงเรียกดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เหมือนอยู่ตรงหน้าบ้าน ก้องออกมา ก้องกัดฟันแน่น ป้า อย่าออกไปนะ อย่าขยับ อย่าทำเสียงเด็ดขาด เสียงฝีเท้าช้าช้าๆเดินผ่านหน้าบ้าน กรอบ กรอบ ป้าสมพลหลับตาภาวนาให้มันผ่านไป โดยไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่ในบ้าน เสียงฝีเท้าหยุดลงตรงประตูเหมือนกำลังฟังทั้งบ้านเงียบสนิท มีแต่เสียงลมหายใจของป้าสมพรที่พยายามเก็บให้เบาที่สุด แล้วอยู่เสียงนั้นก็เปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะเบา หัวเราะแบบไม่มีอารมณ์มนุษย์ปะปนเหมือนลมเสียดสีบางอย่าง ก่อนที่มันจะค่อยเดินเดินกลับไปทางทุ่งนา เสียงฝีเท้าไกลออกไปเรื่อยๆ จนหายไปในที่สุดป้าสมโพธทรุดนั่งทันที ส่วนก้องก็หันมาพูดเบาๆ ป้าผมว่ามันไม่ได้แค่เรียกนะ มันกำลังเลือกใครสักคน และทั้งคู่ก็ยังไม่รู้เลยว่าในหมู่บ้านยังมีอีกหลายคนที่เริ่มได้ยินเสียงเดียวกัน ในเวลาเดียวกัน